สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับรายการหมากรุกไทยเปิดโลกนะครับ เนื่องจากว่าผมนะ แต้มการเล่นอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ในไทยเชสดูเอลนะครับผม ดังนั้นในแต่ละกระดานที่หามาคิดว่าเด็ดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เพื่อการพัฒนาฝีมือของพวกเรา ขอบคุณครับ ในกระดานนี้นะครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับ เล่นม้าโยงขวาขุนวังในครับ ส่วนสีแดงครับ เล่นม้าโยงขวาขุนวังนอก พอสองอย่างนี้มาเจอกันเป็นอย่างไรไปดูครับ สีขาวครับผมจึงเริ่มบุกด้วยเบี้ยคอสี่ ตรงนี้ทำให้สีขาวได้แท่นหมากนะครับ ต่อมาครับผมทำให้สีแดงชวนต่อเรือที่คลองขอไข่นะครับ แต่สีขาวไม่สนใจครับผมทิ่มบุกกลางกระดาน สีขาวแก้โดยการเอาเบี้ยกินและใช้ม้าจับโคนนะครับ สีขาวครับถอยม้าเพราะเห็นว่าแท่นหมากตรงนั้นใช้ม้าไม่มีประโยชน์นะครับ จึงใช้โคนเข้าไป ฝั่งสีแดงเลยใช้ม้ากินตัดเข้าไปนะครับ และก็มีการแลกเรือกันเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ทั้งผู้เล่นสีขาวและสีแดงนะครับ ต่างพัฒนาตัวหมากที่เป็นตัวโคนนะครับ เพื่อมาทำเกมรุกเพิ่มเติม สำหรับตานี้โยก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่ายกเรือหนึ่งช่องมามีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ แต่ว่าสีแดงครับเริ่มด้วยการเอาเม็ดมาชวนต่อกับเบี้ยนะครับผม สีแดงนะครับ ปล่อยให้สีขาวกินเบี้ย เพราะว่ามองหาตายที่จะกินเบี้ยคืนเหมือนกัน ซึ่งสีขาวนะครับยังไม่ป้องกันเบี้ยคว่ำนะครับ แต่กะจะเอาเบี้ยไปแลกตัวโคนที่เป็นหมากตัวใหญ่นะ ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมเดินม้ามาจะกินเรือนะครับผม แต่ว่าสีขาวโต้กลับได้อย่างสวยงามนะครับ และสีขาวก็ยังทำเกมรุกอย่างต่อเนื่อง เข้าสู่ตอนท้ายเกมแล้วนะครับผม ดังนั้นเชิญรับชมการไล่ของสีขาวจนจบเกมได้เลยครับ สำหรับกระดานที่จบลงไปนะครับผมอาจจะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ